หลังอาร์ตพศุสารภาพบาปกับสาวน้ำฝนว่าแอบแตกแถวไปขอขึ้นคอนโดของสาวประเภท2ที่ชื่อพลอย แต่ยืนยันว่าเป็นเพราะความคะนองและไม่ได้มีอะไรเกินเลย จนเป็นเหตุให้สาวพลอยงัดหลักฐานการคุยผ่านไลน์กับหนุ่มอาร์ตออกมาแฉในอินสตาแกรมแบบแซ่บเวอร์จนหลายคนคิดว่าความรักของทั้งคู่อาจจะไปไม่รอด แต่ล่าสุดสาวน้ำฝนเผยว่าได้ให้อภัยและกลับมาคืนดีกันเรียบร้อยแล้วก็ด้วยเหตุนี้ค่ะ
เขาก็มาขอโทษฝนนะคะ แล้วก็ได้ขอโทษคุณแม่ฝนด้วย เพราะว่าคืออย่างที่รู้กันถ้าสมมติคนเป็นลูกเสียใจเนี่ยแม่ย่อมเสียใจมากกว่าเนาะเขาก็ทำถูกอะค่ะก็คือไปขอโทษคุณแม่ด้วย แล้วก็คือเราก็ได้คุยปรับความเข้าใจกันแล้วฝนก็ปล่อยให้พี่อาร์ตเขาไปใช้ชีวิตของเขาเองก่อน10 วันของฝนก็ดูว่าเรา เป็นยังไงเราจะมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราก็รู้แล้วว่า มันก็โอเคยังให้อภัยได้ จริง ๆ ความเชื่อใจเนี่ยมันก็ตอนนั้นมันก็หายไปแหละ ก็ยังบอกพี่อาร์ตว่าพี่อาร์ตก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะ แต่ว่าความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดสักขนาดนั้นนึกออกไหมคะ มันก็เลยมันส่วนหนึ่งมันก็ยังมีอยู่ละค่ะ แล้วก็เขาก็ต้องเริ่มสร้างใหม่ด้วยตัวเขาเอง
การที่เขาเป็นสาวประเภทสองทำให้ฝนสบายใจขึ้นหรือเปล่าคะที่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆ
จ้ะ ไม่ค่ะไม่ออกความเห็นเรื่องนี้เลยดีกว่าจ้ะ